เอเล้ชาแนลสวัสดีค่ะ มือบ่วางกับพี่น้องขอโทษหลายๆด้วยครับวันนี้พี่ตาสวัสดีค่ะ สิพานป้าแจ๋วไปฮับเอาจุบ้านป้าแจ๋วกับพี่น้อง เตรียมงานเลยสดบ่ได้พอกัน3 มื้อ หนูไม่ได้นอนกับพ่อกับแม่3 วันนะเอก็คิดถึง มานี่สิถ่าย MV เพลงน้องเตยค่ะถ่าย MV เพิ่มเติมเพลงน้องเตยนะคะ นี่สิพาเพิ่นไปนำกับพี่น้องเพราะว่าสิถ่ายอยู่ทุ่งนานะคะ อาจจะทุ่งนาค่ะ พ่อกับแม่อยู่นะคะนะเอพาหนูมาเดินเล่นก่อน อู้ไม่หิวด้วย หิว ไอหิวไปเล่นน้ำมาจากไหนเนี่ยหิว รถคอนวอยหนาห้องเอครับพี่น้อง นี่ถ่าย MV พี่เต้ยเอาหนูมาด้วย เอาหนูไปเบิ่งน้ำจ้า บ่มีผู้เอาหนูเทิงบ้านบ่มีผู้เลี้ยงหนูเทิงบ้านเอาไปน้ำจ้า เอาอยู่กับบ่อยากอยู่หรอกค่ะพี่น้องมีแต่อยากย่างเล่น เป็นไงแล้ว กำลังย่างกำลังแลนได้ จ้าเดี๋ยวเราดูบรรยากาศ หนูไปถ่าย MV กันนะคะ นี่มาถึง location การถ่าย MV เพลงน้องเต้ยแล้วนะคะ นาริตากับพี่น้องเอาเนี่ยครับพี่นี่แต่ขาเพิ่นดีดแนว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 อยู่เพิ่นฮ้อนเพิ่นอดเอาเพิ่นอยากเที่ยวเพิ่นน่ะ มีแนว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 อยู่กับน้องเอ็มอยู่กับน้องเอ็มนะคะ ตุ้ย น้องตุ้ยแล้วก็มือกลองค่ะพี่น้อง มาตั้งอยู่สวนกล้วยสวนป่ากล้วยเอากลองมานำ น้องตุ้ยก็มือถ่ายเหมือนเดิมนะคะน้องตุ้ย
ใช่เลย
นี่คุณแม่หนูอยู่ตรงนี้ คุณแม่หนูก็มานะคะ ขาดิดแนวแนว ให้กินน้ำน้ำนายบ่บ่เนี่ย ไปกินมันเป็นน้ำปูใหญ่มันเป็นน้ำปูใหญ่อะ <laughs> หัวเปียกเวด เออมันอยากออกมาข้างนอก ขึ้นขึ้นนี่ไป ว้า แล้วพายังเล่น
สั่งไงวะ
สวยป่ะครับพี่น้องบรรยากาศ ตู้ตาตู้ตา ไปฮับเพิ่นอยู่บ้านป้าแจ๋วค่ะเพิ่นอันเพิ่นดีใจเพิ่นห้องใส่เฮาว่าซั่นพี่น้อง ขี้นอนหน้าบ่หน้าขี้นอนดีหล่ะนะ ขี้นอนหน้าบ่ บังขาบังขาค่ะพี่น้องบังขาดิเต้วแนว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  ครับถ่ายทำแป๊บหนึ่งแล้วก็พาน้องขึ้นบ้านแล้วนะจ๊ะ นี่นะเอกก็พาหนูเดินเล่นนะคะเดินเล่นน้ำมัน คันแทนาค่ะพี่น้อง คันแทนา อุ้ย อุ้ยเดินเล่นไปเรื่อยนะจ๊ะ พาหนูกลับไปนอนก่อนนะคะเพราะพี่เต้ยกะพูดนะคะให้มีน้องเต้ยอยู่ เดี๋ยวพาหนูกลับไปนอนก่อนนะคะส่งสีง่วงค่ะพี่น้องเพิ่นฮ้อนแล้วเพิ่นเหงา ละ อุ้ยพ่อหนูก็ถ่ายคลิปอยู่พุ่นอย่างบ้านพุ่น ตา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  ไป ไปนอนไปนอนแล้วกะ หนูจะไปนอนแล้วค่ะเดี๋ยวบังพอ เดี๋ยวบังพออาหารป่า จับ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  บ่แอวเด้อค่ะพี่น้องหิวนอนกับบ่แอวเพิ่นอยู่ข้างนอก แต่ว่าสีหูสีตาก็เลยสิพาไปนอน จ้าจ้าจ้า จ้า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  ไปนอนก่อนนะคะ เดิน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  เดิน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  อยู่ข้างออฟฟิศค่ะทางลงพี่น้อง ทางออฟฟิศ นี่เดินมาก็เป็นออฟฟิศด้านหน้า จุ๊บ อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น เดินไปบ้านกันค่ะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะคนที่อยู่กรุงเทพเพื่อจะคิดฮอดบ้านเนาะครับพี่น้อง หนูได้สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะอยู่นี่ ไปนอนกันเลย มาถึงห้องแล้วค่ะหนูไม่นอนค่ะหัวยุ่มยุ่มอยู่ค่ะพี่น้อง อะตินในตินในตินใน อะติงในติงในติงในจ้ะ พอนอนค่ะพี่น้องหาลิน อะติงในติงในติงใน ติงในติงในติงในไหนพอเร็ว ติงในติงในติงใน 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 นะ นี่นะ อยู่นำป้าแจ๋ว 3 มื้อย่างก็แข็ง แข็งกว่าเก่าจ้า นะ อ่ะ ติงใน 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 พอแล้ว ติงใน ติงใน อ่ะ ตบมือให้ดูหน่อยเร็ว ตบมือให้ดูหน่อยเร็วค่ะ เสียงดังเด้เพิ่นน่ะ สาวคีย์สูงเด้นี่ อ่ะ จ้า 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 เพิ่น จ้า บ่เห็นเนี่ย เอาไปกับป้าแจ๋วบ่แม่นบ่ยาย ไปกับป้าแจ๋วเด้อ อ่ะ ติงใน ติงใน ติงในอยู่นะ เอ๊ะ เอ๊ะ เด็กที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ เด็กที่ไหนนั่น เอ๊ะ เล่นอะไรกะ เพิ่นมักเป็ดมักหยังสิค่ะ นาริตะมักเป็ด มักสีเหลืองพุ้นน่ะ กาบ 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 บ่หนู ตาบ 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 <laughs> เอ้ย ยิงนะ ยิง ยำ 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 เอาคุย คุยค่ะ อ่ะ หนัง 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 จ้า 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 เห็นหยังแล้วบัดนี้ เอาเปลี่ยนมาแล้ว ฟู้ รถมาแล้ว รถลากแล่นเพิ่นนี่ พูดนะ จูตา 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 โอ้ มันสิล้ม อ่ะ จูตา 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 อ่ะ จูตา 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 ล้ม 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 มันสิล้ม อีหมู <laughs> เดี๋ยวพาน้องเล่นก่อนค่ะพี่น้อง
ชึ่ง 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว